นะครับให้หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับนะอันนี้คือการปิด เวลาเราปิดวาล์วถังเราอาจจะเข้าทางด้านข้างนะครับเข้าทางด้านหลังแต่คงไม่มีใครเข้าทางด้านหน้าเพราะไฟมันจะดันออก นะครับปิดหมุนไปตามเข็มนาฬิกาโอเคนะครับเดี๋ยวจะให้พวกเราเข้าปิดแต่ก่อนที่พวกเราจะเข้าปิดนะครับ เดี๋ยววิทยากรจะเข้าไปปิดให้พวกเราดูนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเพื่อความปลอดภัยของเรา ถ้าไม่ปฏิบัติตามเราอาจจะได้รับอันตรายก็คืออาจจะโดนไฟ ลวกนะครับเพราะมันร้อน นะครับ โอเคครับถ้าเราไปเจอประกายไฟรถคันนี้ถ้าอาจขยับได้ นะครับก็ขยับนิดนึงก็ดีนะครับเพราะว่า ลมมันมาด้านนี้แหละนะครับมีเจ้าของรถไหมครับ เพราะมันใกล้แล้วก็เอาถังแก๊สไปด้าน ใกล้ใกล้
ข่อยซื้อซองซองหนึ่งกับค่าส่งมันคิดข่อยยี่สิบบาท
ตอนนี้ลมมันมาด้านนี้ นะครับลมมาด้านนี้ มีไหมครับเจ้าของรถอยู่ไหมครับ
ค่าส่งสามสิบเจ็ดเป็นบ่ซองหนึ่งซองน้ำตาลประมาณนั้น
ครับโอเคครับ
คือบ่คิดเงินข่อยวะ ผู้สาวอยู่ไปรษณีย์ไหม เป็นหยัง มันคิดแต่ค่าซอง
เดี๋ยวพวกเราทุกคนนะครับจะได้เข้าไปปิดกระวาล์วแก๊สวันนี้นะครับโดยการใช้มือเปล่าเป็นการเชื่อไหมครับเป็นการสร้างประสบการณ์กับตัวเรานี่แหละนะครับเรามีความกล้าขนาดไหนถ้าเกิดที่บ้านเราเราต้องเข้าไปปิดให้ได้
ไปไหม ไปไหมไปปิดวาล์วแก๊สไหม
นะครับเพราะดีที่สุดคือคนที่อยู่ใกล้แหล่งไฟเพลิงนั่นแหละเป็นคนที่ได้รับไปโอเคครับครูเมื่อไฟติดที่วาล์วนะครับหรือที่หัวถังหรือที่ฝาก็ตามติดลักษณะนี้เราก็จะเดินเข้าไปหาแหล่งของเชื้อเพลิงย่อตัวให้ต่ำทำตัวให้เล็กนะครับทำตัวให้เล็กอ่าเห็นไหมครับมันจะใช้โก่งกำบังแล้วก็ค่อยฉกปิดฉกปิดฉกปิดหลายๆครั้งหมุนหลายๆครั้งเอา นะครับถ้าหมุนครั้งเดียวเอามือไปแช่ไว้ไฟอาจจะไหม้มือ หรือถ้าใครไม่ร้อนก็ ถือแช่ไว้อย่างนั้นก็ได้ลูกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการฉกปิดฉกปิดฉกปิดเอา นะครับทำเหมือนที่วิทยากรเขาบอกโอเคครับพวกเราพร้อมยังครับพร้อมไม่พร้อม ฟังไปฟังมาเหมือนนกกระจอกแตกรังเลยพร้อมไม่พร้อม อ่านะครับในทางของทหารก็บอกว่าถ้าพวกเราบอกไม่พร้อมนั่นคือความพร้อมเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอ่า เอาพวกเราทั้งหมดลุกลุกครับลุกมาเดินไปหาพี่วิทยากรเขาเลยด้านล่างลูกเราจะใช้มือในการปิดครับเดินครับ ไปเข้าแถวลูกเข้าแถวยาวเลย เราจะได้สร้างประสบการณ์วันนี้เราจะใช้ความกล้าที่เรามีอยู่นะครับและรวมถึงคณะอาจารย์ด้วยนะครับนะครับคณะเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วเราจะทดสอบนะครับ อาจจะเป็นผมว่าเป็นเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ที่มีความสำคัญ นะครับ จะทดสอบนะครับความกล้านะครับว่ามีความกล้ามากน้อยขนาดไหน นะครับถ้าทำตามการแนะนำของวิทยากรก็จะไม่เกิดอันตรายนะครับตอนนี้ลมมันผวนนะครับผวนไปมานะครับทิศทางไม่แน่นอน นะครับ โอเคครับไม่อันตรายนะครับตอนนี้ครูเขาได้ใช้ ท่อส่งแก๊ส นะครับต่อเข้าไปนะเพื่อ ไม่ให้พวกเราร้อนนะครับโอเคครับย่อตัวให้ต่ำทำตัวให้เล็ก ไม่ต้องเจาะขนาดนั้นก็ได้ลูกไม่ใช่ไปต่อนก นะครับแค่ก้มตัวให้ต่ำลูกแล้วก็ถอยใครที่ปิดเสร็จแล้วมานั่งที่เลยลูกกลับมานั่งที่ใครที่ปิดเสร็จแล้วกลับมานั่งที่เลยครับ นักเรียนคนไหนที่ปิดแล้วให้กลับเข้ามานั่งที่เลยลูกเออเยี่ยมเลย ไม่ต้องกลัวนะลูก ย่อตัวให้ต่ำๆมันจะได้หน้าเราจะได้ไม่ร้อนนะครับ
ใช่ไหม ฮะ อะไร
คนต่อไปครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ครูบอกว่าให้หมุนขวาหรือหมุนตามเข็มนาฬิกาเข็มนาฬิกาหมุนไปทางไหนนั่นแหละนะครับ อ่าเยี่ยมเลยจบปิดหลายครั้งนะครับ ใครที่ปิดเสร็จแล้วนะครับกลับมานั่งที่เหมือนเดิมนะครับกลับมานั่งที่เหมือนเดิม ปิดนะลูกให้หมุนไปทางเข็มนาฬิกานะครับเข็มนาฬิกาเดินไปทางไหนให้หมุนไปทางนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเราสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเองนะครับ เราทดสอบความกล้าหรือว่าใครเข้าไปปิดถือว่าเป็นผู้ที่มีสตินะครับเป็นผู้ที่ตั้งสติได้ นะครับ เราจะใช้ประสบการณ์อันนี้ไปใช้กรณีที่เกิด กับตัวเรา เกิดขึ้นในครัวบ้านเราเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะปิดไปทางไหน เราจะควบคุมสติให้ได้ไม่ตื่นตกใจ นะครับ เพราะครูบอกแล้วนะครับว่าผู้ที่จะดับไฟได้ดีที่สุด ไม่ใช่พนักงานดับเพลิงไม่ใช่บ้านข้างเคียงไม่ใช่คนอื่น นั่นก็คือตัวคนที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ